สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel Fortune Payakorn วันนี้จะมาพยากรณ์คนเกิด ราศีกรกฎและลัคนากรกฎสามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับ ก่อนอื่นก็ไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับทาง Channel ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับการต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถ add ไลน์ ไอ ดี มาที่ believer สามหกเก้า ตรงด้านล่างที่ผมชี้ตรงนี้ add ไลน์ ไอ ดี มาถามค่าครูได้ครับ ตอนนี้มีโปรโมชั่นราคาพิเศษลดให้ต่อเนื่องในเดือนมีนาคม ก็คือวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบมีนาคม วันที่สิบมีนาคมเป็นวันสุดท้าย add ไลน์ ไอ ดี มาถามค่าครูได้ครับ ก็จะได้ราคาพิเศษ คลิปนี้เป็นการพยากรณ์ซีรีส์พื้นวาสนาในดวงชะตา ซึ่งเป็น กลับมาแล้ว <coughs> ขออภัยครับ กลับมาแล้วกับซีรีส์พื้นวาสนาในดวงชะตา แต่ไม่ได้มาพยากรณ์ด้านของผู้ช่วยเหลือนะครับ พอดีผมทำกราฟิกเดิม ใช้กราฟิกเดิมในการพยากรณ์ในครั้งนี้ เพราะว่าพอดีต้องทำ โปรเจกต์อีกหลายโปรเจกต์ที่เป็นดาวย้ายในเดือนพฤษภาคมนะครับ ก็จะมีติดๆกันมา มันก็เลยไม่มีเวลาทำก็เลยใช้กราฟิกเดิมเนาะ ทีนี้เราจะมาพูดถึงคลิปนี้หรือมาพยากรณ์ในคลิปนี้ก็คือดาวสถิตในภพสุภะนะครับ เพราะด้านผู้ช่วยเหลืออะไรเราก็เคยพูดไปแล้วนะครับ ก็ขอเป็นเรื่องใหม่ไม่เป็นเรื่องเก่าแล้วกันเนาะ เรามาดูสำหรับคนกดราศีกรกฎลัคนากรกฎกันเลยครับ จุดกำเนิดตนุราศีกรกฎทางซ้ายมือได้ทั้งราศีลัคนาใช้จุดเดียวกันครับ ตนุราศีกรกฎตรงนี้นะครับ วันนี้เป็นไรเนี่ยพูดติดๆขัดๆอ่ะเรามาเริ่มต้นกันที่ที่ตั้งของภพสุภะกันก่อนนะครับ นับไปเก้าราศีจากราศีของตัวเราเนี่ยนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เป็นราศีมีนภพสุภะนั่นเองนะครับ ดาวเจ้าการหรือดาว ประจำเรียกว่าดาวเกษตรดีกว่านะครับ ดาวเกษตรเนี่ยเป็นดาวพฤหัสนั่นเองนะครับ ทีนี้ต้องบอกไว้ก่อนว่าคลิปนี้จะพยากรณ์ได้ประมาณถึงแค่มฤตยูถึงอังคารนะครับ ดาวพุธถึงดาวราหูเดี๋ยวติดตาม อี พี ที่สองได้นะครับ เพราะว่า พูดไม่ทันต่อให้พูดเร็วยังไงก็ไม่ทันนะครับ แล้วก็ ทุกคนต้องฟังก่อนนะในอันดับแรกเพราะว่าเราต้องปูพื้นฐานเรื่องของภพสุภะกันก่อน เพราะว่าเราไม่เข้าใจเราก็จะทำให้เราแก้ไขไม่ได้ แล้วก็ ไม่เข้าใจเงื่อนไขของอนาคตเราว่ามันเป็นยังไง คือเราควรจะรู้เอาไว้บ้าง แล้วเอาไป adapt ในการ ปรับใช้ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงพัฒนาในชะตาชีวิตของเราเพื่อให้เราประสบความสำเร็จเพราะว่าภพสุภาเนี่ยหมายถึงความสำเร็จได้ด้วยนะครับ ก็หมายถึงว่าฝั่งฝันของเรานั่นแหละพูดง่ายๆนะครับ เราจะแจวเรือยังไงเพื่อให้ไปสู่ฝั่งอีกฝั่งหนึ่ง หมายถึงภพสุภาที่แปลว่าความสำเร็จในอนาคต ก็คือเราต้องข้ามทะเลหรือข้ามน้ำไปนะครับ น้ำเนี่ยคือความทุกข์ความที่เราต้องฝ่าฟันทุกอย่างไปนะครับ ด้วยน้ำมันเชี่ยวมันกราดมันอะไรก็ตามนะครับ เราก็ต้องผ่านตรงนั้นไปให้ได้ ดังนั้นกรุณารับฟังสิ่งที่มันเป็นพื้นฐานด้วยเพื่อที่เราจะได้ เข้าใจอะไรบางอย่างนะครับ ดีกว่าเราไม่เข้าใจอะไรเลย ถ้าไม่เข้าใจก็แก้ไม่ได้ ถ้าไม่เข้าใจก็ผ่านมันไปไม่ได้ แต่ถ้าเราเราเข้าใจ มันก็จะผ่านไปได้คือเราต้องรู้ตัวตนเราก่อนว่าเราคือใครเราเป็นใครเรามีดีอะไรเรามีข้อเสียอะไรเราควรปรับปรุงอะไรและควรพัฒนาอะไรเพื่อที่ให้เราอะ balance ทุกอย่างให้มันสมดุลแล้วไปสู่อนาคตที่ทุกคนตั้งเป้าเอาไว้ไม่งั้นมันคือมันไม่ได้ของง่ายเนาะกันที่จะไปสู่อนาคตได้เนี่ยดังนั้นเนี่ยโหราศาสตร์ที่ผมมาพูดทุกวันแบบเนี้ยที่ไม่ใช่การพยากรณ์รายเดือนที่เป็นแบบการพยากรณ์ล้วนๆนะครับผมพยายามพูดพวกนี้เพื่อให้พวกคุณเนี่ยเข้าใจตัวตนเข้าใจตัวเองแล้วก็ ดัดแปลงทุกอย่างที่เข้ามาในชีวิตคือมนุษย์เราอ่ะมันจะมีการเปลี่ยนแปลง หนึ่งละที่เราทำให้เห็นง่ายที่สุดก็คือฤดูกาลฤดูกาลคือการเปลี่ยนแปลงชนิดหนึ่งที่ให้เรารู้ไว้ว่าคือคนเราปกติไม่รู้หรอกครับว่าคือธรรมชาติก็คืออ่ะมันก็ร้อนหนาวฝนของมันเนี่ยเป็นเรื่องปกติแต่ตามจริงมันไม่ใช่ มันมีอะไรแฝงในสิ่งนั้นเนี่ยเยอะแยะมากมายครับที่ ในคนโบราณเขารู้แต่คนสมัยใหม่ไม่รู้หรือคนปกติถ้าไม่ได้ไม่ใช่นักปราชญ์เนี่ยเราไม่รู้หรอกเพราะเราไม่ได้เข้าใจธรรมชาติเข้าใจไหมครับถ้าเราเข้าใจธรรมชาติเราก็จะเข้าใจ เส้นทางวิถีของชีวิตที่มันโรยด้วยกลีบกุหลาบอะแต่ถ้าเผื่อเราไม่เข้าใจชีวิตต่อให้ผมค่ะผมเข้าใจทางเดินทุกอย่างนะผมยัง มืดมนอยู่เลยอะครับเพราะว่าเราอาจจะยังตีโจทย์ของเรายังไม่แตกและอย่างหนึ่งดวงผมเป็นดวงที่มันค่อนข้างแย่อันนี้ต้องบอกเลยว่ามันค่อนข้างบางคนบอกว่าผมมองในแง่ลบมากเกินไปหรือเปล่าไม่ครับเพราะว่าดูจากไทม์ไลน์ทั้งชีวิตมาเนี่ย เออ มันมันแย่จริงๆนะครับมันไม่ได้แบบว่าคือผมไม่มีโชคช่วยไม่มี อะไรคือขนาดทำแล้วยังไม่ได้ขยันแล้วก็ยังไม่ได้เหนื่อยแล้วคือมันได้นะแต่มันไม่ได้ถึงพีคสุดนะครับขึ้นก็ขึ้นเนี่ยขึ้นเหมือนบันไดเหนื่อยเหนื่อยโคตรๆแต่เวลาตกเนี่ยยังกระลิฟต์เลยครับคือแบบลงลิฟต์อ่ะคือเร็วมากใช่ปะเออไม่ใช่ลงบันไดนะครับลงลิฟต์คือแบบเร็วเร็วกว่าวิ่งลงบันไดตั้งเยอะนั่นแหละประมาณนั้นเลย ชีวิตผมมันจะเป็นแบบนี้ดังนั้นเนี่ยเป็นคนที่โชคก็ไม่มี เป็นคนที่เอ่อเสี่ยงพวกหวยเบอร์ก็ไม่ถูก เอ่อไม่เคยมีโชคพวกนี้นะครับจับสลากก็ได้บ้างไม่ได้บ้างแต่ส่วนมากไม่ได้อะไรทำนองนี้ก็เลยเป็นคนที่ไม่มีโชคเนาะประมาณเนี้ยเราก็รู้ตัวไงแล้วในดวงชะตามันก็บอกนะครับ ทีนี้ผม จะเริ่มต้นอย่างนี้ครับว่าภพสุภาตรงนี้ครับมันมันคือภพแห่งอนาคตใช่ไหมผมอยากจะ guideline อย่างนี้ว่าอนาคตเป็นสิ่งเลื่อนลอยอนาคตเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอนอนาคตเป็นสิ่งที่เราจับต้องมันไม่ได้และมอง ไม่เห็นมัน คือเปรียบเสมือนกับเราออกเรือยอชหรือจะเป็นเรืออะไรก็ได้ที่ออกจากฝั่งไปไกลๆอยู่กลางทะเลถึงจะน้ำใสแจ๋วแค่ไหนเหมือนทะเลอันดามันหรือมาลดีฟก็ได้ เราชะโงกหน้าลงไป เราจะมองไม่เห็นก้นทะเลครับแต่เราจะมองเห็นทะเลนะหมายถึงว่ามันใสจนมองเห็นเอ่อพื้นที่บางส่วนของทะเลแต่ด้วยความหักเหของแสงที่มันไปไม่ถึงนะครับเราก็จะมองไม่เห็นคือพูดง่ายๆว่าแสงอาทิตย์ไปไม่ถึงไหน เราก็จะมองไม่เห็นตรงนั้นแต่ถ้าแสงไปถึงตรงไหนเราก็จะมองเห็นถึงตรงนั้นพูดง่ายๆเนาะอันนี้คือตรรกะง่ายๆตามหลักวิทยาศาสตร์นะ แต่ว่า เออเราจะมองไม่เห็นก้นทะเลแน่นอนเพราะมันลึกไง เอาเอาที่ลึกๆนะไม่ใช่เอาแบบว่าชายหาดแล้วมองเห็นเออมันก็มองเห็นสิอันนั้นน่ะเข้าใจแต่หมายถึงว่าถ้าไปไกลๆหน่อยมองไม่เห็นหรอกนะครับมันก็ทำให้เรารู้อนาคตมันไกลครับไม่ใช่ใกล้นะ ก็อย่างเราเกิดมาต้องอายุเท่าไหร่ถึงจะประสบความสำเร็จเอาบางคนมีบ้านมีหลักทรัพย์ทุกอย่างก็น่าจะประมาณสี่สิบขึ้นไปแล้วเนาะอ่ะอย่างเร็วก็สี่สิบอย่างมากก็เกษียณอย่างเงี้ยครับเออทุกอย่างถึงจะมีถูกปะบางคนผ่อนบ้านเนี่ยกว่าจะเป็นของเราอ่ะอย่าคิดว่าได้บ้านแล้วนั่นคือความสำเร็จนะครับเพราะว่าคุณก็มีสิทธิ์จะถูกยึดบ้านได้ถ้าคุณไม่ผ่อนส่งหมดถูกปะนี่ไงอนาคตหลายคนจะโฟกัสแค่ว่าใกล้ๆแค่ว่าแบบเออฉันมีบ้านอยู่แล้วเนี่ยก็คือฉันสำเร็จแล้ว success แล้วเงินเดือนก็มีกินนู่นนี่นั่นอาร์มี่ก็มีบ้างแต่ก็ยังบริหารจัดการได้แต่อย่าลืมนะบ้านนั้นยังไม่ใช่ของคุณเพราะว่ามันอาจจะโดนยึดได้มันต้องเป็นของเรากรรมสิทธิ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก่อนสิอ่าเราถึงจะสามารถเป็นเจ้าของบ้านนั้นได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครอบครองได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตามกฎหมายถูกป่ะครับดังนั้นเนี่ยกรุณามองไกลๆกว่านั้นเนี่ยแหละอนาคตที่ผมกำลังจะพูดว่าหลายคนอุตริบอกว่าตัวเองเนี่ยมองเห็นอนาคตว่าอ๋ออนาคตเนี่ยฉันเห็นตั้งแต่แรกแล้วล่ะไม่งั้นฉันคงไม่เดินมาถึงตรงนี้ได้หรอกอะไรเงี้ยก็ประสบความสำเร็จไประดับหนึ่งนะครับบางคนเนี่ยขึ้นพีคสูงสุดเลยบริหารบริษัทรวยเป็นร้อยล้านพันล้านแต่วันดีคืนดีเกิดความหักเหในชีวิตเกิดอืม เกิดอะไรปัญหาสักอย่างหนึ่งทำให้คนคนนี้จะต้องเกิด อาการล้มละลายเกิดขึ้นนะครับพูดง่ายๆว่าจากการบริหารผิดพลาดอะไรบางอย่างหรือมีปัญหาอะไรบางอย่างจากการโจมตีจากอะไรแล้วแต่ หักโค่นลงมาเลยก็คือล้มละลายเป็นบุคคลติดเครดิตบูโรในทางที่เสียก็คือพูดง่ายๆว่าอาจจะเป็นบุคคลล้มละลายที่ที่มันแย่กว่าคนปกติอย่างพวกเราที่ยังไม่เคยรวยด้วยซ้ำเพราะว่าไปทำอะไรกู้หนี้ยืมสินอะไรก็ไม่ได้อีกแล้วในชาติในในชีวิตนี้ถูกป่ะครับเออดังนั้นเนี่ยมันก็คือปัญหาตรงนี้แหละครับที่ให้รู้ไว้ว่าอนาคตที่เขาไปถึงสูงสุดคนนี้ไม่ได้แปลว่าเขาถึงปลายทางแล้วแต่เขาถึงแค่ครึ่งทางแต่ครึ่งทางนั้นมันประสบความสำเร็จเท่านั้นเองแต่หลังครึ่งหลังนะสิครับโอ้โห ยากยิ่งกว่าตอนช่วงแรกที่เขาเข้ามาอีกเพราะว่าอะไรเพราะว่าการที่มีปัญหาเรื่องหนี้เรื่องหนี้สินที่มันจัดการไม่ได้เรื่องเป็นบุคคลฟ้องถูกล้มละลายหรืออะไรใดๆเนี่ยมันปัญหามันใหญ่มากเนาะมันไม่เหมือนกับคนธรรมดาที่เริ่มต้นจากศูนย์แต่เขาเนี่ยเริ่มต้นจากการติดลบเพราะว่ามันล้มลงไปแล้วไงเนาะอะไรทำนองนี้ดังนั้นเนี่ยให้เราเข้าใจอนาคตข้างหน้าแบบไกลๆแล้วก็คือเราไม่เข้าใจหรอกแต่เราแค่หมายถึงว่าให้รู้ไว้ว่าอนาคตมันยาวไกลจริงๆมันไม่ถึงง่ายๆแล้วชีวิตเราคนมักจะมีเกิดการหักเหในชีวิตเกิดขึ้นบ่อยครั้งเพราะดาวดวงนี้คือดาวมฤตยูนั่นเองกับดาวเกตดาวมฤตยูกับดาวเกตไม่มีเจ้าเรือนไม่สามารถ เอาข้อมูลหลักฐานอะไรมาได้มากนะครับมันอยู่ๆมันก็เกิดอุบัติขึ้นน่ะเหมือนกับอะไรที่ผุดขึ้นมาจากดินเนี่ยครับเอออยู่ดีก็ผุดขึ้นมาเนี่ยมันไม่ได้เกิดจากสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นมานะครับเหมือนกับคนเราเกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่เนาะเกิดการปฏิสนธิเออเราเข้าใจแต่ว่าไอเนี่ยมันผุดขึ้นมาเลยมันคืออาเพศอุบัติขึ้นอย่างฉับพลันแล้วก็ล้มล้างโดยแบบฉับพลันด้วยก็คือการปฏิวัติหรือการที่แบบล้มล้างมันไปเลยอะนะครับประมาณนั้นไม่ใช่การเมืองนะคนละเรื่องนะครับการปฏิวัติมันมีหลายเรื่องอย่างเช่นปฏิวัติตัวเองจากการกินจุกจิกกินกินจนอ้วนจนแบบอันนี้ขออภัยนะถ้าไปแทงใจดำใครนะครับแต่ผมไม่ได้เจตนานะคือหมายความว่ากินจุกกินจิจงจนแบบอ้วนละอ่ะฉันปฏิวัติตัวเองด้วยการออกกำลังกายแบบ เอ่อจริงจังจนผอมลงมาได้เนี่ยเขาเรียกว่าปฏิวัตินะครับปฏิวัติคือการทำอะไรหักดิบนะครับทำแบบสุดขั้วสุดโต่งแบบอีกรูปแบบหนึ่งเลยจากการกินเยอะกลายเป็นกินน้อยกินแบบพอเพียงกินแบบเอาเท่าที่อิ่มแล้วพออะไรเงี้ยครับก็คือเกิดอะไรที่มันตรงกันข้ามกันอย่างสิ้นเชิงก็เหมือนจากหยินกลายเป็นหยางจากหยางกลายเป็นหยินอะไรทำนองนี้ครับอืม เนี่ยให้เรารู้ไว้ว่า เนี่ยเป็นลักษณะนี้คือพบอนาคตนะครับอนาคตเป็นสิ่งที่เราไม่ต้องไปคาดเดามันมากไม่ต้องไปสนใจมันมากแต่เราต้องเขาเรียกว่าอะไรแบบ ปูทางได้นะแต่อย่าไปอย่าไปอะไรดีเทลมันมากเพราะว่าอนาคตมันเปลี่ยนแปลงได้ตลอดนะครับทีนี้เรามาดูดวงแรกที่จะอยู่ในเรือนดาวมฤตยูเนี่ยนะครับอยู่ในเรือนสุภะบ้างนะครับจะเป็นยังไง ดาวมฤตยูเนี่ยเป็น สิ่งที่เปลี่ยนแปลงพลิกผันได้อย่างไม่มีวันจบวันสิ้นเพราะเป็นลูกวงกลมเป็นเลขศูนย์นะครับหรือ infinity ดาวมฤตยู infinity แปลว่าเกิดการพลิกผันตลอดเวลาหมายถึงชีวิตคนนี้จะเป็นคนที่ อนาคตเปลี่ยนแปลงเสมอพูดง่ายว่าอัปเดตเสมอเลยครับเป็นคนที่ ที่เป็นอนาคตได้ไกลนะคนเนี้ยไกลมากแต่ด้วยก่อนที่จะไปไกลเนี่ยมันจะมองอะไรไม่เห็นเลยมันเหมือนกับ ท้องฟ้าที่ปิดที่มองไม่เห็นดวงดาวครับเออเพราะว่ามันมืดมนไปหมดเลยคือคนเนี้ยจะเป็นคนที่มืดมนมองอนาคตไม่เห็น วิธีการแก้คือให้ตัวเองเนี่ย move ตัวเองออกจากถิ่นเกิดถิ่นฐานบ้านเกิด จังหวัดที่เกิดอะไรที่เกี่ยวข้องกับสิ่งเก่าๆที่มันเป็นรากฐานสำคัญนะครับให้เราเน่ะหลุดออกจากกรอบตรงนั้นออกไปคือพวกนั้น move ออกไปเลยเหมือนวงกลมที่มันหมายถึงลูกฟุตบอลเนี่ยครับที่เตะออกไปแล้วมันกลิ้งออกไปจากที่เดิมอ่ะเข้าใจปะแล้วมันกลิ้งไปอยู่ที่ตรงไหนก็ไม่รู้เนี่ยอนาคตก็จะเป็นแบบเนี้ยเหมือนมฤตยูใครไทยพบสุภะไม่รู้เรื่องเนี่ยแบบเอ้ยสุภะคืออะไรวะคืองงไม่เข้าใจให้ไปดูดาวมฤตยูมฤตยูคือวงกลมใช่ปะก็คือมันกลิ้งมันจะไปหยุดอยู่ตรงไหนเราคาดเดาไม่ได้อนาคตก็คาดเดาไม่ได้ฉันนั้นน่ะเข้าใจได้ยังแล้วมันก็พลิกผันแปรปรวนกลมๆกลิ้งๆเนี่ยกลิ้งไปเรื่อยๆเหมือนกันดังนั้นมฤตยูในอนาคตจึงไปได้ไกลแต่ต้อง move ตัวเองออกจากถิ่นฐานบ้านเกิดไปก่อนแล้วเราจะมองเห็นอะไรบางอย่าง ที่ชัดเจนขึ้นแต่ไม่ได้หมายถึงเห็นทั้งหมดไม่มีใครเห็นทั้งหมดคนที่จะเห็นอนาคตทั้งหมดถึงตอนจบตอนสุดท้ายของชีวิตมนุษย์เราหรือตอนพีคที่สุดของเราเนี่ยคือพระพุทธองค์ก็คือ องค์สัมมาสัมพุทธเจ้าเรา ท่านเดียวเท่านั้นเพราะท่านหลุดจากวัฏฏะสงสารนี้แล้วนอกนั้นเป็นการอุปโลกกันเกิดขึ้นพูดง่ายว่าการตลาดเดี๋ยวอย่าไปหลงเชื่อใครนะครับจำไว้เพราะถ้า ถ้าใครมองเห็นอนาคตถึงจุดจบได้ถึง จุดสูงสุดของคนได้เนี่ยแสดงว่าคนคนนั้นเนี่ยเก่งกว่าพระพุทธเจ้านะครับหรือไม่ก็เก่งพอๆกับพระพุทธเจ้าดังนั้นใครอวดอุตริไปเก่งเท่าท่านคนนั้นไม่ได้หลุดพ้นนิพพานนะเออทำไม่ได้นะดังนั้นกรุณาเข้าใจตามนี้ด้วยนะครับ ให้เราแบบ เข้าใจว่า หมอดู นักพยากรณ์หรือจะเป็นใครก็ได้ที่มองเห็นอนาคตเนี่ยคนเหล่านี้สามารถมองเห็นได้แค่ครึ่งครึ่งกลางๆพูดง่ายๆว่ามองเห็นอยู่ ระดับหนึ่งแต่ไม่ใช่เห็นทั้งหมดเพราะอะไรครับมนุษย์แท้เนี่ยยากเขาเรียกว่าอะไรเหมือนกับมนุษย์เราเนี่ยจิตใจเนี่ยมันยากแท้อย่างถึง หรือความคิดของมนุษย์เนี่ยมันผันแปรได้ตลอดความคิดเราก็มฤตยูเพราะคิดไปคิดมาวนแล้ววนอีกสมองเราก็หมุนเป็นวงกลมนี่แหละก็คือคิดสิ่งเก่าคิดไปเรื่อยๆคิดอันเก่าแล้วก็พัฒนาไปเรื่อยๆมันก็เกิดการหมุนวนไปเรื่อยๆทุกอย่างหมุนวนแม้กระทั่งโลกก็ยังต้องหมุนวนรอบจักรวาลถูกไหมครับหมายถึงว่ารอบดวงอาทิตย์ไปตามจักรวาลเนี่ยแหละครับหมุนไปเรื่อยหมดเลยดังนั้นเนี่ยความคิดเราก็จะหมุนไปตามนั้นเหมือนกันดังนั้นเนี่ยมันก็คือคือมฤตยูนี้ยิ่งใหญ่ระดับจักรวาลเลยนะนั้นเนี่ยโอ้มฤตยูกว้างมากผมพูดเท่านี้ก็ไม่หมดหรอกเนาะเอาเป็นว่ามฤตยูคาดเดาไม่ได้สุภาก็คาดเดาไม่ได้เช่นเดียวกันนะครับ ทีนี้อีกจุดหนึ่งคือหมายถึงการค้นคว้าวิจัยมฤตยูเนี่ยให้คุณเนี่ยรู้ตัวตนก่อนตัวเองเป็นใครตัวเองมีข้อดีอะไรข้อเสียอะไร เอ่อ แล้วเราจะสามารถรู้อนาคตบ้างบางส่วนเราก็พอจะคำทางไปได้ครับอืมดังนั้นกรุณารู้ตัวตนก่อน ค้นคว้าทุกอย่าง ในตัวตนฟังให้มากแล้วเราเข้าใจตัวเองก็จะตกผลึกพอตกผลึกก็จะเข้าใจอนาคต ถ้าไม่รู้จักตัวเองเราจะเดินไปได้ยังไงถูกปะครับเออก็ต้องเข้าใจตัวเองก่อนต่อไปดาวอาทิตย์ดวงที่สองดาวอาทิตย์โคจรในเรือนสุภาคนนี้เป็นคนเด่นคนดังคนแบบมีชื่อเสียง มีคนรู้จักมีคนนับหน้าถือตาเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้ไกล มาจากเรือนการเงินอดีตดีเวอร์ ได้ตำแหน่งอุจจาวิราชด้วยนะครับในเดือนมีนาคมของทุกๆปีนะครับกลางเดือนมีนานะกระดุมพระไปสู่เดือนมีอ่ามีนเนี่ยก็คือภพสุภาแปลว่าการเงินไปตกเรือนสุภาคือผู้ใหญ่ช่วยเหลือสนับสนุนเอื้อ เอื้ออะไรบางอย่างด้านการเงินให้กับเรา ถือว่าคนคนนี้เป็นคนที่พูดง่ายว่าอนาคตยังไม่เคยอดตังค์ชีวิตนี้ไม่เคยอดตังค์มีเงินใช้ตลอดนะครับจะหมดเมื่อไหร่ก็มีผู้ช่วยเหลือสนับสนุนเรื่องการเงินมาเข้ามาอยู่เรื่อยๆคือดีไม่ดีถูกเปย์ด้วยซ้ำนะครับแต่อย่างนี้ครับทุกสิ่งทุกอย่างต้องดูในพื้นดวงชะตากำหนดว่า มีดาวอะไรอ่ะอยู่ในราศีสหัชชะหรือเปล่าและราศีสุภะหรือเปล่าถ้ามีเป็นดาวคู่มิตรหรือคู่ศัตรูเป็นดาว คู่ธาตุคู่สมพลหรือเป็นดาวสวเคราะห์บาปเคราะห์เล็งกันหรือเปล่ากลุ่มกันหรือเปล่ามันจะเป็นตัวลดทอนลงมาเรื่อยๆดังนั้นอย่าคิดว่าที่ผมพูดคือจะต้องเป็นอย่างนี้ทั้งหมดไม่ใช่และอย่าคิดว่าเราจะต้องดวงดีตลอดไม่ใช่เพราะอย่าลืมว่าดาวมฤตยูเมื่อกี้บอกไว้แล้วว่ามันโคจรร้ายเนี่ยถ้าทำมุมกับ ดาวอื่นๆก็จะเกิดการพลิกผันเปลี่ยนแปลงแต่ไม่ได้บอกว่ามันจะร้ายกาจซะจนแบบล้มละลายนะครับแต่มันหมายถึงว่าอาจจะทำให้เราอ่ะหมดก้อนเงินก้อนหนึ่งไปแล้วเราก็หาใหม่ก็ได้ก็ไม่ก็ก็คือชีวิตเราก็หมุนวนไปเรื่อยๆอ่ะเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเมื่อมีเงินก็หมดเงินได้หมดเงินก็มีเงินได้เหมือนเดิมถูกป่ะครับมีมีหมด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 มีมีเนี่ยดาวมฤตยูก็คืออย่างเงี้ยก็หมุนวนไปเขาเรียกว่าหมุนเงินคล่องมฤตยูเนี่ยคือการหมุนเวลาอยู่ในราศีเมษเนี่ยครับลัคนาเมษจะได้ดาวมฤตยูในเรือนการเงินถูกป่ะในราศีพฤษภเนี่ยในดวงโลกด้วยเนี่ยจึงหมายถึงการหมุนเงินแต่มันหมายถึงการปฏิวัติด้านการเงินด้วย จำไว้เลยว่า ในอีกประมาณสี่ปีข้างหน้าเนี้ยจนตั้งแต่ปัจจุบันเนี้ยจนถึงอีกสี่ปีข้างหน้าเนี่ยจะมีการปฏิวัติด้านการเงินพูดง่ายว่าจะเป็นดิจิตอลนะครับจะเป็นระบบดิจิตอลแล้วเงินเราเนี่ยจะไม่เป็นระบบเหรียญกระสาบแล้วนะครับหรือแบงก์อย่างเงี้ยคืออาจจะยังใช้อยู่แต่น้อยลงมากแต่จะไปเน้นที่ดิจิตอลมากขึ้นเพราะว่า มันคือการปฏิวัติปฏิวัติคือหักล้างอย่างที่ผมพูดเมื่อกูเมื่อเมื่อสักครู่นี้ว่าเป็นการหักล้างเป็นการเริ่มต้นใหม่ อ่ากับนวัตกรรมมฤตยูคือนวัตกรรมเพราะมันหมายถึงอนาคตดาวอนาคตดังนั้นจึงหมายถึงนวัตกรรมนั้นจึงหมายถึงนวัตกรรมด้านการเงินครับจะมีการใช้จ่ายแบบ ง่ายขึ้นกว่าเดิมอ่าอะไรทำนองนี้นะครับและมันประกอบกับยุคธาตุไฟในทางฮวงจุ้ยด้วยที่เปลี่ยนเป็นยุคธาตุไฟเมื่อปีที่แล้วดังนั้นเนี่ยก็หมายถึงดิจิตอลเหมือนกันนะครับโอเคต่อไปดาวอาทิตย์เมื่อกี้พูดไปแล้วนะว่ามีชื่อเสียงมีการเงินช่วยเหลือสนับสนุนดีมากจบต่อไปดาวจันทร์ครับทั้งหมดทั้งมวลนี้ใครอยากเพิ่มเติมก็ดูดวงส่วนตัวมีค่าครูอย่างที่บอกไปว่าพิเศษให้ก็รีบมาติดต่อเนาะ อย่าอย่าลังเลใจว่ามันมีตลอดนะครับไม่ได้มีตลอดนะต้องบอกไว้ก่อน คือแล้วแต่ผมอยากจะมีตอนไหนไม่มีตอนไหนมีอยู่ที่ตัวผมนะครับดังนั้นอย่าคิดว่ามีตลอดไม่ใช่นะครับ โปรโมชั่นไม่ได้มีตลอดอ่ะโอเคต่อไปดาวจันทร์คือเรือนตนุไปอยู่ในเรือนสุภะอันนี้ก็ดี ดาวจันทร์ไปอยู่ในราศีมีนไม่มีตำแหน่งแต่ว่าเป็นตำแหน่งที่ดีมากแปลว่าเราได้รับการคุ้มครองจากผู้ใหญ่แต่มันก็หมายถึงความฝันความหวังจินตนาการได้ด้วยจึงหมายถึงคนคนนี้เมื่อกี้อาทิตย์อยู่ในราศีสุภานี่แปลว่าชื่อเสียงนำทางปูทางไปสู่ความสำเร็จ ยิ่งเด่นแต่ก็ยิ่งยิ่งยิ่งต้องระมัดระวังเรื่องของภัยอาเพศนะส่วนดาวจันทร์ไปอยู่ในราศีสุภาอันนี้ดีหมายถึงได้รับการคุ้มครองจากผู้ใหญ่เพราะดาวจันทร์เนี่ยหมายถึงการดูแลการช่วยเหลือการสนับสนุนที่ดีดาวจันทร์เนี่ยแปลว่าแม่เพราะว่าดาวจันทร์แปลว่าหญิงสุภาเนี่ยแปลว่าผู้ใหญ่ก็แปลว่าผู้ใหญ่เพศหญิงก็คือแม่นั่นแหละดังนั้นเนี่ยแม่ดีแม่ประเสริฐแม่แบบ เอ่อแต่อย่ามีดาวบาปเคราะห์หรือดาว เขาเรียกอะไรดาวคู่ศัตรูแบบเบียดเบียนภพสุภะทำลายภพสุภะนะครับไม่งั้นแม่ก็คือนางยักษ์นะครับเออ ดังนั้นเนี่ยเปลี่ยนไปเลยคนละคนนะครับอันนี้ต้องเข้าใจด้วยนะไม่ใช่ว่าผมพูดแบบว่าแม่คือนางฟ้าแล้วทุกคนจะคิดว่าอาจารย์ทำไมแม่ หนูดุจังเลยไม่เห็นจะเหมือนกับอาจารย์ว่าเลย อันเนี้ยมันต้องมีองค์ประกอบ แล้วไม่ใช่มีแค่กลุ่มกับเล็งด้วยนะ ในเกณฑ์โหราศาสตร์มีเยอะไม่ใช่ดูง่ายๆนะโหราศาสตร์เนี่ย ไม่ใช่ว่าดูดาวลอยแล้วจบนะครับมันมีโยกเกณฑ์อะไรเยอะแยะมากมายเอาเป็นว่าต้องพิจารณาอย่างละเอียดแต่เอาเป็นว่าผมแค่ชี้แนะให้ดูเฉยๆใครอยากรู้อะไรเพิ่มเติมก็ปรึกษาดูส่วนตัวอย่างที่บอกไปนะครับ มันต้องใช้ประสบการณ์ในการดูด้วยนะไม่ใช่ว่าคนใหม่ๆแค่เรียนรู้ใหม่ๆแล้วจะรู้หมดหรือบางคนอาจจะรู้ก็ได้แต่บางคนอาจจะรู้หรือดาวมันง่ายๆก็อาจจะดูง่ายอย่างเงี้ยครับแล้วแต่เนาะอ่ะทีนี้ดาวจันทร์ก็คือว่าดีก็คือใช้ความฝันความหวังจินตนาการตัวเองนำทางปูทางเหมือนดาวจันทร์ที่ส่องสว่างในยามกลางคืนที่เป็นแรงบันดาลใจให้กับ ทุกคนนี่ก็เหมือนกันใช้แรงบันดาลใจตัวเองนำทางไปนะครับก็จะไปสู่ประสบความสำเร็จได้ในสักวันหนึ่งเช่นเดียวกันแต่ต้องมีแรงใจที่ดีต่อไปดาวดวงสุดท้ายที่เราจะพูดถึงดาวคือดาวอังคารครับอันนี้ก็ดีแสดงว่า คนราศีกรกฎลัคนากรกฎโชคดีมากดาวสามดวงคืออาทิตย์จันทร์แล้วก็อังคารเนี่ยดีทุกดวงเลยไม่เสียเลยนะครับที่อังคารเนี่ยมาจากเจ้าเรือนปุตตะกับเจ้าเรือนกัมมะปุตตะแปลว่าบุตรบริวารการเริ่มต้นความเสี่ยงนะครับแล้วก็ความชอบความสมหวังกัมมะคือการงานปัจจุบันกรรมและเวรกรรมไปตกเรือนสุภะจึงหมายถึงว่า ประสบสำเร็จด้านการงานมีการคือแต่ต้องขยันนะอังคารคือการ action ถ้าคุณไม่ลงมือทำคุณจะไม่มีวันสำเร็จแต่ถ้าคุณลงมือทำคุณจะสำเร็จแน่นอน แต่ยังมีดาวร้ายเบียดเบียนอย่างที่บอกไปปุตตะเนี่ยหมายถึงความหวังและหมายถึงความสำเร็จด้วยจึงหมายถึงว่าคุณประสบความสำเร็จแน่นอนอนาคตคุณลงมือสร้างวันนี้แต่ระวังอย่างหนึ่งอังคารเนี้ยมันขึ้นอยู่ที่อารมณ์อารมณ์ดีมันก็มุทะลุทำไปให้สุดโต่งแต่พอหมดความ passion ความอยากละมันก็วางเฉยหมายความว่าสังกตายอยู่ตรงนั้นไม่เอาเออวางเหอะไม่ไม่ทำละไม่สนใจละ อ่ะมันจะเกิดเหตุการณ์นี้ได้ดังนั้นกรุณาเติม passion ตัวเองให้มากแล้วจะไปสู่ฝั่งฝันได้สร้างตัวเองไปสู่อนาคตที่ดีครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับ